เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจังนับดังดังนับให้ดีดี หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูจูนนะคะในรายวิชาจินตคณิตวันนี้คุณครูจูนจะพาเด็กๆนับเลข หนึ่งถึง ห้าสิบนะคะ หนึ่งถึงห้าสิบ ก่อนที่เราจะไปนับนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักค่าของนิ้วมือกันก่อนนะ อ่าข้างขวาอยู่ไหนคะข้างขวาข้างขวานะคะแทนหลักหน่วยเด็กๆจำได้ไหมคะ หลักหน่วยนะคะข้างซ้ายอยู่ไหนเอ่ยข้างซ้าย อยู่นี้นะคะข้างซ้ายจะแทนด้วยหลักสิบนะคะหลักสิบ สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะนับหนึ่งถึงห้าสิบแบบจินตคณิตหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่าเตรียมของเราเลยนะคะอ่ะ พร้อมเซตศูนย์หนึ่งถึงห้าสิบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่าลืมม้วน หก เจ็ด แปดเก้าสิบมีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งสิบสองมีหนึ่งกับสองสิบสามมีหนึ่งกับสามสิบสี่มีหนึ่งกับสี่ สิบห้าอย่าลืมม้วนมีหนึ่งกับห้าสิบหกมีหนึ่งกับหกสิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดสิบแปดมีหนึ่งกับแปดสิบเก้ามีหนึ่งกับเก้ายี่สิบมีสองกับศูนย์ยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่งยี่สิบสองมีสองกับสองยี่สิบสามมีสองกับสามยี่สิบสี่มีสองกับสี่ยี่สิบห้าอย่าลืมม้วนมีสองกับห้ายี่สิบหกมีสองกับหกยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ดยี่สิบแปดมีสองกับแปดยี่สิบเก้ามีสองกับเก้าสามสิบมีสามกับศูนย์สามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่งสามสิบสองมีสามกับสองสามสิบสามมีสามกับสามสามสิบสี่มีสามกับสี่สามสิบห้าอย่าลืมม้วนมีสามกับห้า สามสิบหก มีสามกับหก สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด สามสิบแปด มีสามกับแปด สามสิบเก้า มีสามกับเก้า สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่สิบสาม มีสี่กับสาม สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ สี่สิบห้า อย่าลืมม้วนมีสี่กับห้า สี่สิบหก มีสี่กับหก สี่สิบเจ็ด มีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์นะคะ ห้าสิบนะคะ เอาข้างซ้ายนะคะ แทนเลขห้า อ่า เลขห้าสิบ ห้ากับศูนย์นะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นับได้ไหมคะ ทำสัญลักษณ์นิ้วมือถูกไหม ถ้าเด็กๆไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกดย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆได้นะคะ การนับเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะคะ ทำยังไงนะคะ กดย้อนกลับไปดูได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆ ทบทวนบ่อยๆนะ เราจะได้เก่งๆ ค่ะ คุณครูจูนก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดในหนังสือจินตคณิตเลยนะคะ หน้าสิบสี่กับหน้าสิบห้านะคะ หน้าสิบสี่กับหน้าสิบห้าเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัวเลขในวงเล็บให้ถูกต้องนะคะ พร้อมฝึกนะคะ ฝึกนับเลขแบบใช้สัญลักษณ์นิ้วมือนะคะ ให้ถูกต้อง หน้าสิบสี่ หน้าสิบห้า เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนเลข สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ จนถึงเก้าสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ทำสัญลักษณ์นิ้วมือแบบนี้นะคะอ่ะพร้อมเซตศูนย์ ข้างไหนคะ สิบ สิบ ข้างซ้ายนะคะอ่ะสิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ สิบ ยี่สิบล่ะคะ ยี่สิบ ก็ข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ ข้างซ้ายจะแทนหลักสิบ อ่ะ ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ สามสิบ มีสามกับศูนย์ สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ หกสิบ มีหกกับศูนย์ เจ็ดสิบ มีเจ็ดกับศูนย์ แปดสิบ มีแปดกับศูนย์ และเก้าสิบ มีเก้ากับศูนย์นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกท่องนะคะ ดีดนิ้วสัญลักษณ์นิ้วมือให้ถูกต้องนะคะ และอย่าลืมนะคะ อัดคลิปวิดีโอหรือว่าส่งรูปภาพตอนที่เด็กๆทำงานมาให้คุณครูจูนได้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Nobody got me the way that you did. Had my eyes rolling back, had me out my back. Now you love me so good.